ฮาโลวีน
ฮาโลวีน
นักโทษ
ไฟแดงแล้วไม่ข้ามนะครับ
ไฟแดงไฟแดงเร็วเร็วเร็ว Happy Halloween เย้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่ที่ชิบูย่านะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันปล่อยผีคือวันฮาโลวีนเนี่ยเองค่ะ ที่นี่เนี่ยคนเขาก็จะแบบ create ตัวเองมากค่ะ ว่าแบบจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรมายังไงนะคะ วันนี้ก็จะมาเดินเล่นค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้มาเดินคนเดียวเพราะเอ็มมีแก๊งสเตอร์มาด้วย ขอเชิญเชอรี่และลิปปิ้งค่ะ พวกเราก็แต่งหน้าแต่งตามานิดนึงค่ะ
นิดเดียว
นิดเดียวเท่านั้น เพราะว่าไปเรียนหนังสือมาใช่ไหมเราก็ไม่ได้แบบแบบจัดเต็มแบบคนที่นี่ วันนี้เราก็เลยจะมาซึมซับบรรยากาศที่แบบว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเตรียมพร้อม1 ปีมีครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ไหนไหนแต่งหน้าดูหน่อยสิ
นี่ทำหน้าน่ากลัวด้วย
โอ้ย
ทำหน้าน่ากลัวน่ากลัว
ปิงไหนวะอ๋อนี่
อันนี้คือแบบสติกเกอร์ก็แบ่งปันกันแผ่นหนึ่งก็ตัดแบ่งกันเลย
ประหยัด
ขอบคุณเชอรี่ด้วย
ประหยัดประหยัดนี่นะคะที่เตรียมมาวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ แต่งตัวเป็นอะไรคะคอสเพลย์เป็นอะไรคอสเพลย์เป็นนักเรียนญี่ปุ่น เพราะอะไรเพราะเมืองไทยไม่มีแบบนี้แต่ถ้าญี่ปุ่นเขาจะไม่แต่งกัน ของเอ็มก็ไม่มีอะไรค่ะแบบมีหมวกแค่นี้เองเป็นปิงนี่เป็นแต่งเป็นตัวอะไรคะ
เป็นก้อนสีดำๆค่ะแต่ง
แต่งเข้าธีมวันนี้ฮาโลวีนก็คือแบบ
สีดำดำทั้งชุดเลยค่ะ
นี่คิดมาแล้ว
ไม่คิดค่ะ
ไม่คิด อันนี้ไม่คิด
ไม่คิดเลย
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นแก๊งก็เหมือนนะ
อะไรนะ
แต่งเป็นคนแคระ
โอ้โห คนนี้สูงมากคนที่ถ่ายรูปเนี่ยไม่ถ่ายรูปกล้องเนี่ยโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู ทั้งถนนชิบูย่านะคะว่าเป็นยังไงไปเลย ก็ เห็นได้ครึ่ง
ขอขนมหน่อยขอขนมหน่อย เอ็มหยิบอะไรมา
ขนม
เออ
<laughs> วิธีการขอขนมอร่อยเหรอโอ้ยชิ เอ้ยเดี๋ยวต่อใจมาโอ้ยชิเดสกะ
ถามเขาซิอร่อยป่ะ
Happy Halloween Happy Halloween แก๊งเดอะแมสไงรู้จักป่ะที่แบบใส่หน้ากากแล้วแบบเป็นบ้า <laughs> ใช่ป่ะเรื่องนั้นน่ะ
หน้ากากเทวดา
หน้ากากเทวดา
คอสเพลย์ですかคอสเพลย์ですか
ですか今
อ๋อ
です。
อ๋อ再见再见再见
อันนี้คือแบบป้าย free hug นะคะสามารถเข้าไปกอดได้ค่ะอันนี้แบบ เจ้าตัวคือแบบ
ฮะมีคนถือป้าย free hug เหรอ
เออใช่ค่ะตรงข้ามผู้หญิงด้วยค่ะ
ผู้หญิงเปล่า อยู่ไหนฝั่งนู้นเหรอ รอก่อนยังไม่ไฟยังไม่เขียว เอาเลือกเลยฮะเอาคนไหน
เป็นคนไหน
มีกี่คนมีกี่คน สี่คนป่ะ <laughs> อ้าว ไป เอาไปแล้ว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  เฮ้ยเหมือนเจอเพื่อนว่ะ
เหมือนเจอเพื่อน
นี่เพื่อนบอกว่าวะ
ถามหน่อยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
เอาไปไปเข้าไปเอ็มไปเข้าไปเชอรี่เชอรี่ เออ
じゃあみんな写真撮りましょう。
ฮะ เฮ้ยเตาเตาเตา เออ
เย้ เป็นไงบ้างคะวันนี้สนุกไหมอลิปิงตอบก่อน
สนุกมากเลยค่ะ ก็ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เจออะไรแปลกๆเยอะขึ้นด้วยที่เมืองไทยเราไม่มีกันค่ะ
ค่ะ ประทับใจคนไหนมากที่สุดคนไหนคนไหน
Free hug free hug
free hug อันนี้
free hug free hug
คือแบบงงมากอยู่ดีก็ไปตะโกนบอกเขา free hug
โอ้ย เขาคือเห็นป้ายก่อนเลยก็เลย
รู้จักไหมอารมณ์ประมาณว่าแบบ
เหมือนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ม.
เป็นเพื่อนกันมาก่อนแต่ไม่ใช่ไม่รู้จักกันเลยก็สนุกดี
ปลายอย่างเงี้ยค่ะ สนุกมากค่ะ
เอาส่วนเชอรี่ค่ะเป็นไงเชอรี่วันนี้แบบประทับใจอะไรบ้างวันนี้
Spirited Away ค่ะ ชอบ มาก
Spirit Away ไอตัวผีที่แบบเป็นหน้าอย่างนั้น
ใช่ตัวผี ใช่
แล้วเป็นไงแบบบรรยากาศแบบฮาโลวีนไม่เหมือนเมืองไทยเลยใช่ไหม
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลย อยากให้เมืองไทยจัดแบบนี้บ้างค่ะ
แล้วคิดว่าเรา costume วันนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
เราไม่ได้ cos เราแค่แต่งเล่นๆเฉยๆเราแค่แต่งเล่น
<laughs> นี่ถือว่าเรา costume แล้วแบบเป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นแต่เห็นวันนี้นี่คือเป็นไงบ้างมีแรงบันดาลใจในการจะคอสเพลย์ครั้งต่อไปยังไงบ้าง
ๆค่ะ มีแรงบันดาลใจแต่ว่าเงินในกระเป๋าไม่มี <laughs> ชุดคอสอยู่ไทยหมดเลย
ไม่มี
ไม่ได้ออกมาเลย
นี่ทำอยู่ไทยเป็นคอสเพลเยอร์นะคะคนนี้
เอ
เล็กๆเล็กๆน้อยๆไม่บ่อยไม่บ่อย
ก็ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เห็นไปแล้วนะคะบรรยากาศมันสนุกสนานมากจริงๆถ้าใครมาก็สักครั้งในชีวิตเอ็มว่าอยากให้ลองมาอันนี้ มีอุปกรณ์ด้วยเมื่อกี้ไม่มีใช่ไหมทุกคนเปิดไฟล่าหน่อย
เปิด
เอาละค่ะคุณผู้ชมก็ลาไปกับจะมองไปได้ของฟรีเขาแจกข้างทางนะคะ
ได้ของฟรี เขาโยนแจกแบบโอ้
ไปแย่งเขามา
ย
<laughs> โอเคบ๊ายบายไว้เจอกันเทปหน้าค่ะว่าเราจะพาไปไหนสนุกสนุกนะบ๊ายบาย
ค่ะ
ตึง